สวัสดีครับ สวัสดียามสายๆของวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม ก็ผลกระทบจากพายุโนรูนะครับ ก็ชื้นแฉะกันไปทั่วทุกที่เลยครับผม ก็จะเห็นได้ว่ามีหญ้าขึ้นมาตามนะครับ หลังจากที่ฝนตก เยอะๆแบบนี้ต่อเนื่องกันเป็นเวลาหลายวันนะครับ บริเวณโคนต้นไม้ต้นกล้วยตรงนี้ก็มี น้ำขังอยู่นะครับ เรียกได้ว่าต้องหาวิธีการระบายน้ำออกไปให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่ฉะนั้นก็พืชของเราจะเน่าเสียหายได้นะครับ เป็นกันเยอะมากเลยครับผม มีแต่น้ำขังเต็มไปหมดครับ ก็สงสารต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ความชื้นที่มากเกินไปก็มีผลเสียต่อเขาได้นะครับ สระน้ำเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็มีน้ำเข้ามาเต็มเลยหลังจากที่ฝนตกแล้วก็ น้ำไหลเข้ามาจากบริเวณบนสวนนะครับ ลงมาที่อ่างเก็บตรงนี้ แล้วก็ล้นออกไปตรงโน้นแล้วนะครับ ถึงขั้นที่น้ำล้นออกจากบ่อตรงนี้แล้วนะครับ เยอะมากฝนช่วงนี้ บริเวณด้านบนที่ว่าน้ำมาก็คือจะเป็นที่เป็นปลูกกล้วยไว้นะครับ กล้วยน้ำว้าประมาณ ห้าถึงหกสิบ ต้นนะครับ กล้วยที่ปลูกไว้หลายๆต้นก็ออกเครือออกปลีขึ้นมา กันเรื่อยๆเลยนะครับ ช่วงนี้หลังจากที่ได้รับน้ำฝนกันอย่างต่อเนื่อง เครือเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ รวมๆกันอยู่ในสวนในแปลงนี้นะครับ แบบนี้เลย ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งเครือครับ ที่สำคัญคือบริเวณโคนต้นนะครับ เราจะใช้ใบตองที่เรา ตัดแต่งจากบนต้นเขาลงมานะครับ มาสุมไว้รอบๆโคนนะครับ ป้องกันหญ้าขึ้น แล้วก็สุมไว้บริเวณต้นมะม่วงนะครับ ที่ปลูกใกล้ๆกันด้วยนะครับ สุมไว้เพื่อกันหญ้าขึ้นเช่นเดียวกันครับ เวลาตัดหญ้าเราจะได้ตัด ไม่โดนเขาโดยตรงนะครับ เพราะไม่มีหญ้าขึ้นตรงนั้น สำหรับ วันนี้ก็อัปเดตบรรยากาศในสวนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับด้านหลังนี้ที่เป็นแปลงมะม่วงทองดำ เราจะมาดูกันในวันต่อไปนะครับผม ขอบคุณที่แวะมารับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ